สวัสดีครับ ผมหน่องจากเว็บไซต์ stock engineer.com นะครับ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องของความลึกลับท้าทาย 5 แบบของ price การเทรดแบบ price action นะครับ ปกติแล้วเนี่ย price action เนี่ยเราจะเป็นการสังเกตดูพฤติกรรมของราคานะครับ ในรูปแบบให้เกิดเป็นพฤติกรรมลักษณะต่างๆ อย่างเช่น รูปแบบสามเหลี่ยมหัวกลับ pin bar engulfing bar นะครับ หรือแนวรับแนวต้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ล้วนแล้วแต่เป็นของการดูพฤติกรรมราคาหรือ price action นะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึง สิ่งที่เป็นความลับระหว่าง price action และ indicator นะครับ เป็นความเชื่อที่คนมีต่อ 2 สิ่งนี้นะครับ ว่าล้วนแต่ละอย่างจะเป็นยังไงนะครับ อย่างแรกเนี่ยเราจะมองว่า price action เนี่ยบางคนมองว่าดีกว่า indicator นะครับ อย่างจะมี 2 รูปแบบของกลุ่มที่เป็นเทรดเดอร์นะครับ บางคนอาจจะมองว่า indicator เนี่ยเป็นสิ่งที่แบบโห perfect มากนะครับ อีกอันนึงก็จะมองว่า indicator เนี่ยเป็นสิ่งที่เลวร้ายดีๆนี่เอง ซึ่งจริงๆแล้วทั้ง 2 อย่างเนี่ยมัน ก็ไม่เป็นสิ่งที่ไม่ค่อย make sense ทั้งคู่นะครับ แสดงว่า เขาก็ยังไม่ได้เข้าใจอะไรเกี่ยวกับเครื่องมือตัวนี้มากนะครับ ว่าจริงๆแล้ว indicator เนี่ยมันถูกนำมาจากราคานะครับที่อยู่บนชาร์ตเนี่ยเพียงแต่ว่าเอามาประยุกต์ออกมาเป็นสูตรนะครับ แล้วก็แปลงไปยังแบบเป็น bar graph เป็น visual ให้เราเห็นภาพนะครับ อย่างเป็นกราฟหรืออะไรขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยที่เรามองว่า price action ดีกว่า indicator เนี่ยก็จริงๆแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันจริงหรือเปล่านะครับ อย่างอันที่2นะครับ price action เป็นตัวนำนะครับ ไม่ได้เป็นตัวตามแบบ indicator นะครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่ออีกอันหนึ่งนะครับ ที่คนจะมองว่า price action เนี่ยมันจะมีความที่ เป็นการเคลื่อนไหวของราคา เป็นพฤติกรรมราคาที่เคลื่อนที่ไปยังในอนาคตเนี่ยมันจะมีลักษณะที่รวดเร็วกว่าของ indicator นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยทั้งสองอันเนี่ยมันเป็นอดีตทั้งคู่นะครับ แล้วก็ช้าทั้งคู่ หลังจากอะไรที่เป็นเรื่องของกราฟทางขวาเนี่ยมันคือสิ่งที่เราไม่มีทางรู้นะครับ ดังนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมของราคา หรือ indicator ที่มาจากการแสดง visual จากสูตรออกมาเนี่ยมันก็ล้วนแล้วเป็นสิ่งที่เกิดในอดีตทั้งคู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นเลยบางทีเราอาจเห็นมี pin bar engulf bar อย่างเงี้ยสวิงขึ้นสูงหรือต่ำเนี่ยมันก็เป็นการให้ข้อมูลออกมานะครับล้วนแล้วเกิดหลังจากเป็นอดีตขึ้นมาเหมือนกันครับ อย่าง indicator นี้ก็แสดงมาพร้อมกับที่ราคาเคลื่อนที่ไปเหมือนกันครับ เพียงแต่ว่าฉายออกมาให้ปรากฏอีกในรูปแบบหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ความเชื่อที่3นะครับเกี่ยวกับจุดประสงค์ของ price action ที่เอามาใช้คือง่าย แล้วก็ทำตามได้แล้วก็ไม่ได้เลี่ยมแบบไม่ซับซ้อนอะไรนะครับ อันนี้หลายคนอาจจะเชื่อว่าเป็น price action เนี่ยมันเป็นการตัดสินใจที่มีการแสดงสัญญาณที่ชัดเจนออกมานะครับ แล้วก็อะไรสิ่งต่างๆพวกนี้ล้วนเป็นไม่เป็นความจริงนะฮะเพราะว่าเราจะเห็นได้เลยว่าตัวอย่างหนึ่งที่ ดูได้จาก price action นะครับ อย่างเช่นการมองลักษณะของแท่งเทียนนะครับ เราจะเห็นได้เลยว่าเราจะดูจากแท่งเทียนตัวเทียนไส้เทียนอะไรเงี้ยฮะล้วนพวกนี้มันล้วนแต่มีการ ที่เราต้องใช้พิจารณาด้วยความเป็นเฉพาะตัวของแต่ละคนสูงมากนะครับ อย่างเช่นการจะมองว่าช่วงนี้เนี่ยมันมีของความเป็น bullish state หรืออะไรเงี้ยฮะเราก็จะดูจากแท่งเทียนบาร์ว่ามีลักษณะของบาร์เต็มแท่ง หรือว่าไส้เทียนเนี่ย ไปทางใดทางหนึ่งเนี่ยมันก็แสดงถึงการเคลื่อนย้ายของโมเมนตัมนะครับ หรือไส้เทียนอยู่ มีลำตัวอยู่ตรงกลางอะไรเงี้ยครับก็นี่เป็นลักษณะของแรงซื้อแรงขายเกิดความสมดุลระหว่าง อันนี้ซึ่งเป็นการลักษณะของการตีความที่ออกมาในลักษณะของที่เป็นไม่ใช่เป็นการ เป็นแผนที่เป็นแผนแล้วก็มีการพอตว่าตรงนี้เป็นจุดเข้าเป็นของ price action ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ แล้วก็ price action ในรูปแบบที่จะพยายามใส่ indicator บางทีให้ดูยุ่งเหยิงนะครับ อย่างเช่นกูรูบางคนเนี่ยครับที่เอามาขายคอร์สหรือขายพยายามจะขาย price action เนี่ยเขาจะมองว่า indicator เนี่ยมันมีข้อมูลที่แบบ ให้การหยิบ indicator มาแบบมันทำให้มันไม่มีกฎเกณฑ์อะไรอย่างนี้นะครับแล้วเอามาใส่รวมๆกันอยู่ในกราฟเนี่ยแล้วก็อาจจะมีสโลแกนเกี่ยวกับ ว่าprice action เนี่ยมันมีดียังไงนะครับ แล้วก็เป็นความเชื่อว่าตรงเนี้ยจะใส่ให้เราว่าเป็นการว่าทำเงินได้ง่าย แล้วก็เป็นไปได้อย่างรวดเร็วอย่างนี้นะครับ แล้วก็ price action เนี่ยข้อที่ 5 นะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ย price action ไม่ใช่ระบบนะครับเป็น price action ก็คือการเคลื่อนไหวของตลาดพฤติกรรมที่มันเคลื่อนไปตลอดนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราเห็นบางคนจะเอา ข้อมูลอย่างพวก price action นะครับ อย่างเช่นแนวรับแนวต้าน ตัวเลข Fibonacci ครับ Elliott Wave หรือ Harmonic Pattern อะไรพวกนี้ครับ มาพอจุดว่าตรง เราก็จะมองว่าเนี่ยจะเป็นการทำนายว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยครับ จริงๆแล้วพวกนี้มันเป็นลักษณะของความคิดที่เป็นลักษณะของตามแต่ละคนค่อนข้างสูงมากนะครับ แล้วก็ไม่ได้แต่ที่ล้วนแล้วที่พูดมานี้ไม่ได้หมายความว่า price action ไม่ดีนะครับ หรือว่าเอามาใช้ไม่ได้แต่อย่างใดนะครับ แต่เพียงให้เข้าใจ price action ในรูปแบบหนึ่งนะครับ ที่ว่าไม่ใช่เป็นลักษณะของการแบบมานั่งเป็น pattern ของ รูปแบบว่าจะมีขึ้นไปตรงนี้ต้องขายต้องเป็น step อะไรขนาดนั้นนะฮะจริงๆมันก็เป็นเรื่องของการไปกำทำนายอนาคตมากกว่านะครับ จริงๆมันก็ไม่ได้มีพิเศษอะไรเหมือนกับ indicator ก็เหมือนกันนะครับ ก็จริงๆแล้ว price action กับ indicator นี้ก็คือคล้ายกันนะครับ ดังนั้นสองสิ่งอย่างนี้มันก็เลยมีความข้อจำกัดนะครับ เกี่ยวกับการใช้งานไม่ว่าทั้ง price action และ indicator นะครับ ก็ยังไงคราวหน้าเราจะมาต่อในเรื่องของวิธีการหาระดับแนวรับแนวต้านนะครับ ที่ เป็นลักษณะของเป็นโซนนะครับ